ถ้าใครมีหนังสืออยู่ในมือนะคะ จะมีคำตอบให้ เดี๋ยวพี่ถามหน่อย ตอบได้ไหมคะ พี่มีของมอบให้
มาเห็นไหม อยากรู้ว่ามันป้ายอะไรครับ อ่าได้แล้วครับ
อะไรนะ
ห้ามโบกรถค่ะ
ห้ามโบกรถนะครับถูกไหมครับผมขอเฉลยหน่อยครับ โอเคครับผมไหนบอกไม่ไหนบอกไม่ได้หนังสือทำไมตอบได้ ขอสไลด์ต่อไปครับ ใครตอบได้บ้างใครได้หนังสือไปบ้างเมื่อกี้ไม่เห็นตอบเลยว่า
พงพันธ์ดวงดีนะครับเป็นผู้ฝึกนะครับขับขี่ปลอดภัยนะครับอ่ะนะครับ ต่อไปนะครับเชิญวิทยากรนะครับ เชิญนะครับ
ยังเป็นโรงอาหารอยู่เนาะใช่ไหมครับตัวนี้เป็นถือว่าเป็นห้องประชุมแล้วนะครับอยู่ในนี้แหละนะครับ อ่ะนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาทุกๆปีนะครับเราจะมีการอบรมขับขี่ปลอดภัยนะครับ จนถึงณปัจจุบันนี้ใครเกิดใครเคยเกิดอุบัติเหตุบ้างยกมือ ยกมือครับยกมือนะครับ กล้าๆเลยนะครับแล้วก็มีสติทุกครั้งนะครับแล้วก็พี่วันนี้พี่จะบรรยายนะครับในหัวข้อต่างๆนะครับ ห้าสิบข้อต้องผ่านกี่ข้อ สี่สิบห้าข้อนะครับสี่สิบห้าข้อไปนะครับมันจะมีข้อดีและข้อเสียนะครับข้อดีนะครับหมวกกันน็อกครึ่งใบนะสายตาของเราเนี่ยสามารถมองได้เก้าสิบองศาเลยสี่สิบห้าองศาสามารถมองเห็น ถูกต้องไหมครับ มีใครใส่ไหมมีไหม มีไหม มี ที่ถูกต้องควรสวมใส่อย่างนี้แล้วก็ อย่าลืมใส่สายรัดคางทุกครั้งนะครับเวลาขับขี่ ถ้าเราขี่เข้าไปในเมืองหรือตัวอำเภอนะครับถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับถูกต้องครับอ่าด้านหน้าเลยนี่ก็เหมือนกัน น้องผู้หญิงคนไหนครับเมื่อกี้นี่มาด้านหน้าเลยมารับเสื้อ ครับ เฮ้ยแทบไม่เห็นตาใช่ไหมครับ หมวกกันน็อกรุ่นนี้นะครับข้อเสียนะครับก็เราอาจจะได้ยินเสียงน้อยนะครับแทบจะไม่ได้ยินเลยแล้วก็การมองเห็นน้อยนะครับด้านข้างนะครับเราต้องหมั่นดูกระจกทั้งสองข้างนะครับหมั่นดูกระจกทั้งสองข้างแล้วไม่อยู่เงี้ยหรือ ด้านข้างเงี้ยถลอกปอกเปิก
ให้ช่วยยืนด้วยไหม
ท่านผู้กำกับพงศักดิ์วีรศิริ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ ณ ตอนนี้นะคะเราได้ยืนอยู่กับท่านผู้กำกับพงศักดิ์วีรศิริ ท่านเป็นผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรอำเภอหนองกุงศรีของเรานะคะ ค่ะ สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็อยากจะให้ท่านนะคะได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์นะคะในการจัดกิจกรรมในวันนี้นะคะ
ครับสวัสดีครับ อีกไม่ กี่อาทิตย์ก็จะถึงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วนะครับ ครับ ช่วงนี้เป็นช่วง เตรียมการก่อนเทศกาล ปีใหม่นะครับ สำหรับของอำเภอหนองศรีของเราเนี่ยก็มีการ บูรณาการทุกภาคส่วนไม่ว่าทั้งภาครัฐภาคเอกชน สถานการศึกษา โดยเฉพาะ วิทยาลัยการอาชีพ หนองศรีนะครับ ได้นำ นักศึกษานะครับมาร่วมกัน รณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้กับ ผู้ขับขี่ ยานพาหนะ ผู้สัญจรบนทางถนนท้องถนนนะครับ ให้คำนึงถึงความปลอดภัยนะครับเคารพกฎจราจร ไม่ขับรถเร็ว เมาไม่ขับ หรือว่าสวมหมวกกันน็อกเพื่อ ลดความบาดเจ็บ ให้น้อยลงนะครับ ในส่วนของ การบังคับใช้กฎหมายของเราก็จะดำเนินการบังคับใช้กฎหมายควบคู่ไปด้วยนะครับทั้งการให้บริการให้กับ พ่อแม่ประชาพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่สัญจรไปมา ในพื้นที่รับผิดชอบ นะครับ ก็ ในปีใหม่นี้ก็ขอฝากกับผู้สัญจร ไปมาบนท้องถนนขอให้ ใช้ ความระมัดระวังในการขับรถนะครับ แล้วก็ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ เที่ยวกับครอบครัวอย่างมีความสุขแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์ ต่อๆกันไปด้วยนะครับ ครับ
ค่ะและในอนุญาตท่านได้พักผ่อนนะคะ ค่ะและลำดับลำดับต่อไป
สิริเรืองวัฒนานะครับปลัดอำเภอทำหน้าที่แทนท่านนายอำเภอในวันนี้เดินทางมาร่วมงานสวัสดีครับ ครับผมท่านปลัดครับวันนี้ทางอำเภอนะครับได้มาร่วมกิจกรรมกับทางวิทยาลัยการอาชีพหนองกุงศรีวันนี้มีวัตถุประสงค์อะไรแล้วก็อยากให้ท่านปลัดนะครับช่วย เชิญชวนประชาชนในท้องถิ่นนะครับ ส่งเสริมแล้วก็รณรงค์ช่วงหน้าเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ
ครับ จากสถิติที่ผ่านมาที่อำเภอทำหน้าที่ร่วมกับหน่วยราชการหน่วยงานอื่นๆดูแลเกี่ยวกับความปลอดภัยทางถนนนะครับ จากสถิติแล้วปรากฏว่าอุบัติภัยอุบัติเหตุทางการจราจรที่เกี่ยวกับรถจักรยานยนต์มีสูงมากนะครับถือว่าเป็นอันดับหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ส่วนใหญ่เราก็ทำผิดกฎจราจรหรือเมาแล้วก็ขับแล้วก็ไม่สวมหมวกกันน็อกอะไรประมาณนี้นะครับทำให้เกิดอุบัติเหตุสูงก็อยากจะมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้เพื่อเชิญชวนนักเรียนนักศึกษาและก็ประชาชนทั่วไปนะครับก็มาร่วมกันรณรงค์ในช่วงเทศกาลให้เกิดความปลอดภัยให้มากที่สุดนะครับ
สุดท้ายนี้ช่วงหน้าเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อยากให้ท่านปลัดนะครับช่วยอวยพรนะครับไหนๆก็ใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วนะครับช่วยอวยพรให้กับประชาชนในเขตอำเภอหนองกุงศรีแล้วก็ใกล้เคียงหน่อยครับ
ครับ ครับ ในโอกาสปีใหม่นะครับก็ขอให้พี่น้องชาวอำเภอหนองศรีนะครับมีความสุข มากๆนะครับก็โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับอุบัติภัยก็ระวังนะครับถ้าดื่มก็ ไม่ขับให้อยู่บ้านก็ดีที่สุดนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผมเหมือนการที่รัฐบาลนะครับก็ได้กระตุ้นเรื่องการส่งเสริมใช่ไหมครับเมาไม่ขับดังนั้นในฐานะที่เราเป็นประชาชนเราก็ต้องเคารพกฎจราจรและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคนก็จะเคารพกฎจราจรเช่นเดียวกันวันนี้ขอขอบคุณท่านปลัดแล้วก็ทีมงานมากนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ห้าสี่สามสองหนึ่ง action ครับ
ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะเราก็ได้อยู่กับท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพหนองกุงศรีของเรานะคะแล้วก็คุณครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านนะคะท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพหนองกุงศรีของเรานะคะท่านสุรวัฒน์ปิติจรัสเชากุลนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็อยากจะให้ท่านผู้อำนวยการนะคะได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ในการจัดโครงการในวันนี้ค่ะ
ครับสวัสดีทุกท่านครับ วันนี้วิทยาลัยการอาชีพหนองกุงศรีนะครับได้จัดกิจกรรม รณรงค์ขับขี่ปลอดภัย ในสถานศึกษา นะครับในเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จะถึงนี้นะครับกิจกรรมมีมาตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะครับก็คือหนึ่งเรื่องของการ อบรมให้กับนักเรียนนักศึกษานะครับโดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภอ อำเภอหนองกุงศรีนะครับ ร่วมกับ Honda Car กาฬสินธุ์สุพัฒน์มอเตอร์สาขาหนองกุงศรี อีฮงมอเตอร์นะครับ มดหรือว่ามดแดงของสาขาหนองกุงศรีนะครับแล้วก็แสงตะวันลิสซิ่งนะครับวันนี้เรามาร่วมออกบูธจัด กิจกรรมร่วมกันนะครับในกิจกรรมวันนี้ นอกจากอบรมให้ความรู้กับลูกๆนักศึกษาของพวกเราแล้วนะครับเพื่อสร้างความตระหนักเรื่องของการ ขับขี่ให้มีความปลอดภัยในเรื่องของช่วงเทศกาลปีใหม่ที่จะถึงนี้นะครับ แล้วก็เราจะร่วมรณรงค์ให้กับ ทางอำเภอให้ประชาชนคนทั่วไปได้ ตระหนักด้วยนะครับว่า ในช่วงเทศกาลปีใหม่ ที่ผ่านมาสถิติผู้ที่ได้รับบาดเจ็บล้มตายก็คือ วัยรุ่นนะครับ นักเรียนนักศึกษาหรือคนกลุ่มวัยทำงานและ ที่อันตรายมากๆคือเรื่องของยานพาหนะที่เป็นจักรยานยนต์นะครับวันนี้เราจึงจัดรูปขบวนในเรื่องของการคาราวาน นะครับที่จะแห่รอบเมือง อำเภอหนองกุงศรีนะครับหลังจากที่วันนี้ได้รับ ความเมตตาจากท่านนายอำเภอนะครับท่านจารุวัฒน์ภูแก้วนะครับ ให้ มาเป็นประธานในพิธีแล้วก็ท่านติดภารกิจเรื่องแถลงข่าว และก็เรื่องของการจัดการเลือกตั้งของอบจที่จะถึงนี้นะครับได้มอบท่านปอาวุโสให้มาทำหน้าที่แทนนะครับ ในกิจกรรมวันนี้ในการรณรงค์นะครับ ต้องขอบพระคุณภาคีเครือข่าย ที่จะช่วยกัน ให้กิจกรรมตรงนี้สำเร็จได้แล้วก็ลดอุบัติเหตุให้ได้ในช่วงเทศกาลปีใหม่ ขอบพระคุณบุคลากรผมนะครับทุกภาคส่วนทุกทีมทุกคนนะครับลูกๆนักศึกษานะครับวันนี้เขาจะขี่มอเตอร์ไซค์เป็นขบวนสวมหมวกกันน็อกให้มีความปลอดภัย พ่อครูแม่ครูก็จะขับรถยนต์นะครับร่วมรณรงค์ทั่วอำเภอหนองกุงศรีนะครับดังนั้นกิจกรรมวันนี้คาดหวังนะครับคาดหวังว่าจะช่วยให้พี่น้องประชาชนได้เห็นถึง ความสำคัญในเรื่องของการลดอุบัติเหตุความสำคัญของการปฏิบัติตามกฎจราจรไม่ว่าจะเป็นสวมหมวกนิรภัย นะครับเมาไม่ขับ นะครับแล้วก็อีกหลายๆอย่างที่มันมีความเสี่ยงต่อชีวิตและทรัพย์สินนะครับดังนั้น ชาววิทยาลัยการอาชีพหนองกุงศรีนะครับขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับที่จะ ใช้ชีวิตในช่วงเทศกาลปีใหม่อย่างมีความสุขนะครับแล้วก็อยู่กับครอบครัวนะครับท่านที่เดินทางมาจากกรุงเทพมาจาก ที่ทำงานที่ไหนก็ให้เดินทางมาด้วยความปลอดภัยนะครับแล้วก็ด้วยความคาดหวังให้ทุกชีวิตกลับมาหาคนที่เรารักอย่างมีความสุขนะครับขอบพระคุณทุกท่านครับ
ค่ะในโอกาสนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพหนองกุงศรีนะคะที่ท่านได้ให้เกียรติจัดโครงการดีๆในวันนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวช่วงต่อไปนะคะเราจะไปรับชมบรรยากาศนะคะในการจัดกิจกรรมนะคะริ้วขบวนต่างๆและก็คาราวานต่างๆค่ะขอบคุณค่ะ
ก็โอเคครับขอบคุณทุกท่านครับ
ได้ไหมคะ
เองนะครับ ซึ่งวันนี้ครับวันที่ สิบหก นะครับเดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แยกย้ายกลับก็จะ หัวค่ำกิจกรรมพอดี นะครับ ก็จะมี เปิดรถแห่ให้สัก ยี่สิบ นาทีครับคุณปิจรัสชาวกุลก็ได้ นำ พาเดินชมนะครับตามสถานที่ต่างๆนะครับตาม บูธจัดแสดงต่างๆนะครับต้องขอขอบคุณมากๆนะครับสำหรับ มอเตอร์ไซค์นะครับ ขับรณรงค์นะครับก็เราตกลงกันว่าจะขับที่นะครับแล้วก็ประชาสัมพันธ์ไปด้วย นะครับ ในส่วนของขบวนก็จะมีในส่วน ส่วนหัวนะครับก็ทางจราจรท่านนะครับก็จะดูแล ความเรียบร้อยนะครับในการ เคลื่อนขบวนนะครับแล้วก็ในส่วน เราก็จะได้มอบในพิธีเปิดแห่งนี้เลยก่อนที่จะเคลื่อนขบวนเราจะเข้าสู่พิธีเปิดแน่นอนนะครับนักเรียนนักศึกษาทุกคนแล้วก็ในช่วงของเทศกาลปีใหม่นะครับทางวิทยาลัยการอาชีพหนองกุงศรี แล้วก็มีการบริการเทศกาลปีใหม่นะครับซึ่ง กำกับดูแลโดยแผนกวิชาช่างยนต์ครับ ลำดับต่อไปก็จะเข้าสู่พิธีการเชิญพิธีกรครับ
ห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ขอเรียนเชิญประธานในพิธีนะคะ นายสัญญาพงศ์ สิริเรืองวัฒนาค่ะ
ถนนภายในสถานศึกษาก่อนเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การจัดกิจกรรมรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ภายในสถานศึกษาช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีวัตถุประสงค์การดำเนินโครงการดังนี้ หนึ่ง เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับกฎระเบียบการใช้ กฎหมายจราจรนึกเรื่องความปลอดภัยให้กับนักเรียนนักศึกษา การจัดกิจกรรมในครั้งนี้มีจำนวนนักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมโครงการครั้งนี้ จำนวน หกร้อยเก้าสิบสาม คน และมี ครูบุคลากรเจ้าหน้าที่ จำนวน หกสิบแปด คน รวมทั้งสิ้น เจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด คน สถานีตำรวจภูธร อำเภอหนองกุงศรี ที่อนุเคราะห์วิทยากร และคณะผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษาวิทยาลัยการอาชีพหนองกุงศรีกาศนี้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วจึงขอ เรียนเชิญท่านประธาน ได้ประกอบพิธีเปิดโครงการรณรงค์ป้องกันและลดลด
บริษัทสุภัฒน์มอเตอร์ สาขาหนองศรีท่านมีกรจากบริษัทฮอนด้า สาขาจังหวัดกาฬสินธุ์คณะครูบุคลากรทางการศึกษาและนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยการอาชีพหนองศรีทุกท่านครับ
วันนี้นะครับท่านนายอำเภอท่านจรุวัฒน์ภูแก้วนะครับติดราชการนะครับก็ได้มอบหมายให้กับผมสัญญพงศ์สิริเรืองวัฒนาปลัดอาวุโสนะครับมาทำหน้าที่แทนนะครับ ภายในสถานศึกษา ก่อนเทศกาลปีใหม่พศสองพันห้าร้อย และลดอุบัติเหตุทางถนนภายในสถานศึกษาก่อนเทศกาลปีใหม่จราจรโดยเฉพาะการสวมหมวกนิรภัยในขณะขับขี่พักผ่อนให้เพียงพอทั้งนี้เพื่อไม่ให้นักเรียนนักศึกษาประมาทเลินเล่อและมีพฤติกรรมเสี่ยงในการใช้รถใช้ถนน ในโอกาสนี้ผมขอขอบคุณท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหนองศรีเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกนายท่านพิธีกรทุกท่าน ห้างหุ้นส่วนจำกัดและผู้มีส่วนร่วมเกี่ยวข้องกับการฝึกอบรมในครั้งนี้ ในครั้งนี้ จงประสบผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ทุกประการศึกษาก่อนเทศกาลปีใหม่พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ของวิทยาลัยการอาชีพหนองกุงศรีณบัดนี้ครับ
ขอเสียงตบมือนะครับให้กับทางท่านประธานในพิธีครับท่านปลัดอาวุโสอำเภอหนองกุงศรี หมวกนิรภัยครับเชิญครับ
เอาให้ครบเลยลูกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสิบสามสิบสี่ใบ
สิบสี่ใบ
ทั้งผู้ชายผู้หญิงเรามาหมดเลยลูก
ไหว้สวยๆนะลูกนะไหว้สวยๆ อ่า โอเคนะลูกนะ
เจ้านาย
เจ้านายขยับนิดนึงจะได้
ให้ครบเลยครับ
โอเคตรงกันยังลูก โอเค
สวัสดีเนาะ
ครับผมสวัสดีครับ ครับขออนุญาตสวมให้นะลูกนะ
ภาพกิจกรรมนะครับของโครงการรณรงค์ป้องกัน ทดสอบ สุพัฒน์มอเตอร์นะครับกาฬสินธุ์ฮอนด้าคาร์ นะครับอีโฮมมดแดงมอเตอร์นะครับซึ่งอยู่สาขากาฬสินธุ์
สองสาม รูปนะครับยิ้มนะครับหนึ่งสองสาม นะครับหนึ่งสอง หนึ่งสอง อาชีวศึกษาจังหวัดกาฬสินธุ์ด้วยนะครับ
รถแห่นะครับรถแห่ก็ตั้งมา โดย
โอเค ด้านบนด้วยวางด้านบนด้วย มาเลย มาเลยมาเลย เดี๋ยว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 
สามสี่ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ทดสอบทดสอบเช็คเช็คศูนย์ทดสอบทดสอบ หนึ่งสองสามสี่ห้า ทดสอบทดสอบ เสียงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวบุคคลจะส่งสัญญาณนะครับประชาสัมพันธ์นะครับพูดถึงนะครับโครงการต่างๆ
ครับผมครับผมครับครับเชิญนะครับเชิญนะครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลย ผมนะครับผมยาวไปครับผมยาวไปครับ ผมยาวไปครับ เอาเลยเอาเลยเอาเลย ตั้งแบบเนี้ย
ไม่มีการแซงนะครับนักเรียนนักศึกษาครับ เออฟังเพลงไปรับครับฟังรับไปพ่อ ตั้งนะครับ ตรง ข้าตรง นะครับตั้งที่รอนะครับ
งานกับมาช่วยเขาน่ะเอาเขาเขาไม่ได้ไปนี่แล้ว
เนี่ยไหนมัน
เอาเก็บไปนี่แล้ว